เอาไว้สนุกไปสนุกมันนะ
สวัสดีทุกท่าน
บ่เกี่ยวกันแล้วของเจ้างังตั้งแค่แบบ
เนาะ
บริไงกัน
บ่บ่บ่
นี่แต่ใส่อย่างเดียว
ไม่ใช่ใส่อย่างเดียว
โอ้ย
รูปแต่เฮาดอกตั้งกับบ่มีเจ็บกว่าด่า
บ่ลุกนะโอ๊ย
อยู่สูงคือกันเนาะ
บ่ลุกนะลุก
พอแล้วเฮ้ยสุกแล้ว
อยู่โน่นคือกัน
มันคือกุ้งนั่นเองทุกคน เตรียมของ
อืม มีกับแหละ
มีบักเสือหันไปเทียงกูหัน
มันมาอยู่บ่
ว่านเห็นว่าน
มาเนี่ย
ยี่เข
อยู่ที่ไหนนะเราทำมา
เอาเมื่อไหร่ว่าว่านนี่กูเห็นลงมาในเทียง
เตงทาอันโทรถามร้านดูให้อีเอื้อยนั่น
รุ่นนี้ก็เห็นอยู่กัน
สบายดีเด้อพี่น้อง
โทรถามมันดู
โอ้โห
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินยำ
ยัง
แต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้กินกำลัง
กำลัง ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อุตสาหกรรมว่า
อุปกรณ์การกินนี่
ครับครับเจ้านะอุปกรณ์ในยังจับท่าน
นี่ว่าตะไคร้
นี่เทิง ท่านนี่เทิงทำไม
เจ้านะ ตั้งก็บ่ให้ลีกให้ก็บ่ลีกให้
โย่
นี่ก็จะเป็นเห็ดนะฮะ
หนวดคือก่อน
บ่เห็นไผมาคือบ่ได้บอก ตามนั้นนะทุกคน จัดน้อยๆไม่ได้จัดใหญ่
ยำเอาจากซี่เลย
มึง ที่สำคัญก็สิวนเวียนไปดราม่าเรื่องอันเสี่ยวมึงอีกแล้วนี่
เสือกูตัวใด
สาวจ่อยสายอมมาได้เฮ้ย
มันเที่ยวเมื่อตะบันโมงกูเห็นน่ะ
อ่า
แล้วเมื่อยัง
ไม่นะเมื่อเมื่อยเขาเมื่อเขาเมื่อ
ต้องแจ้งไว้ก่อนเด้อพี่น้อง
เมื่อ เมื่อดิเมื่อ
เมื่อตะเช้าเท่าค่ำ
อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเด้อ อีจอย มึงสิกลายร่างอีกแล้วแม่นบ่
เขาเอิ่นท้ามันยัง
ไม่ค่ะ
เอิ่นท้ามันยังบ่อยากปากหรอกพี่เขามันน่ะ
น่ะ เห็นบ่
เรื่องจริงอันนี้นะ
มันรู้อยู่ บ่แม่นมันสิบ่มีตาว่าบ้านสีเขียวอยู่ในไส มันอยากมามันก็มา มันบ่อยากมาก็แล้วแต่มัน บ่ได้สนใจ
เขาถามยังบ่ตอบแน่เลย
ใจอยากเด้
<coughs>
กูไออยู่ได้
บ่ได้มี บ่ได้มีผู้ใดร้ายมันอีกพร้อม แล้วก็บ่ได้มีผู้ใดด่า บ่ได้มีผู้ใดว่าอิหยังมัน
กูเศร้าแล้วนี่นะ
เนาะ ต้องแจ้งไว้ก่อนแค่นั้นแหละพี่น้อง
ของใคร จอกใคร
เอาไฟแล้ว นี่ไปดูอยู่ดิมันมีปากมันมีหูมันอยู่ แล้วนี่มันเด้อ
อ้าวกินแล้วก็วี่ถิ่มตัว
ว้าย
อ้าวบ่วี่บ่สะยังแพงอยู่
เสียปกติไก่
โทษเหรอ
พอแล้ว
บ่
พอแล้วใคร
บ่ได้เงือกกินปลาหมึก
เอาไว้โลดตัวนั้นน่ะ เอาเสอะขึ้น จะสับจักตอนเดี๋ยวนี้แหละ
จอง
ก็สับลงทางครึ่งกว่า สับผ่าลงน่ะกว่า
เครื่องแน่บ่เครื่องแน่
สับผ่ากลาง
จังซี่บ่
โอ๊ย
แบบนี้แหละนี่
ซับผ้าตั้งลง เอาตีนมันสี่กับทั้งผ้า
แล้ว แล้วแต่ ฟ้าวสับแล้วฟ้าวหั่นปลาหมึกน่ะเพื่อสิได้กิน ไป อั่น ตั้งแต่เก้าโมง
ยันบ่าย
โพดโพ เพื่อสิแล้วแต่ละอย่างแต่ละอัน
เฮ้ยทุกอย่างเย็นด้วยทุกอย่างไม่ใช่เลยทุกอย่างใหญ่
รถส้นจะหน่อยตายอยู่เวียงจันทน์
มันเสียไปเอาตัวใหม่ลงไปเอาตัวใหม่
ทำไมฮะ
เว้าถึงอีจ่อยเด้ออันนี้ สิเว้าถึงมันอีก
เดี๋ยวเร็ว
พู้นแหละยามมันอันนั้นพู้นแหละ
นั่น
เดี๋ยวมันก็มาเองดอก
ลงไปเอามาใส่จังเที่ยนี่ลงไป
บ่ยากดอก
พวกเขาไปหาตัวใน
บ่ต้องไปโยงเป็นประเด็น เอ้อ เวลาสาวจ่อยนะ
มีธงอะไรก็ได้
เวลาช่วยงานนางก็ช่วย แล้วเวลากินทำไมไม่เรียก นู่นนี่นั่น มันหากสิมีมาโลดดอก
ดูที่ใคร
อาจสิบ่มีมาในช่องกู แต่ว่าอาจสิไป ช่องอื่น ช่องใกล้เคียง เวลาสาวจ่อยนะช่วยงานเนี่ยก็เต็มที่นะ ช่วยงานก็จ้างนะจ๊ะ ช่วยงานก็จ้างเด้อ
ลงหัวได้จะเอานี่ลง
ไม่ได้ช่วยฟรีนะจ๊ะ
โอ้ยเย็นเลย
เย็นเนาะ
กินที่นี่อะไรก็ที่นี่
ด้านหน้า
เอานั่นไป
ยืมมือเนี่ย
<coughs> เพราะฉะนั้นแล้วขอร้องอย่าดราม่า
โอ้โห
เบิดระบอ
เออปลาหมึกใหญ่ๆนั่นแต่อันนี้โตมัน
อืมกินปลาหมึกมันคือเผือกปึ่งเลยวะ
อ้าว
แส่แล้ว แส่น้ำเกลือแล้ว
ผักกันมาหน่อยที่แหละ
เดี๋ยว
เอา
สิแช่
แดกไปแดก
น้ำใส่
น้ำเกลือน้ำเปล่าลง
มันเนี่ยว่ะ
เอาน้ำใส่
เจ้าพุทธได้มาหาต้อนให้เลย
เขาแช่น้ำเกลืออยู่แล้ว
นี่อย่างนั้นเนี่ย
เออ
มันเข้มอยู่แล้วปลาหมึก
ที่ดำ
ผักซอยกันเลยตีว่าก็ได้
อันหางปลาหมึก หางปลาหมึก
ผักเล็กได้นี่
บ่อีเอื้อยมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เมื่อบ้าน
ฮะ
ซอย
ช่วยอย่างได้เป็นไหนอีกก่อนในใคร
ไคแหน่ล่ะบ่ จะแม่นสาด
เป็นยังเฮ้ย
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด
เป็นยังไง
กูบ่เล่า
เออ
กูสิเล่านอกคลิป
เออ
ติดจำ
ซอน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 
ตัวก็หั่นหั่นเป็นแบบคือหั่นซีน
เห็นได้นี่เฮ้ยเสือออกบ่สะพอน
แต่ว่าเงี้ยแบบไหนเป็นนะแต่ก็เป็นอันนี้
ผ่ายาวๆเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็จังหั่นควง
เออเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็จังหั่นเอา
อ๋อ
ซ้ำพอดีตอนกินน่ะนะหมดเลย
เฮ้ยเสือออกแล้วจังผ้าบ่นี่
เออ
ดำดำมาพี่ดำ
อ่าเดี๋ยวแล้วผ่าเป็นเส้น
บากดำ กูขี้เดียดมึงแท้
ผ่าใหญ่กว่าก็ได้มอดเส้นใหญ่ก็ได้แล้วเอากัน
อันนี้ก็ลายหนึ่งเขาบ่มาใกล้ยันแต่กูใส่
เพื่อมัน
เออ ตอน
เฮ้ยเอาใหญ่สุดเลยเฮ้ยฉันนี่บ่เฮ้ย
นี้
บ่ มึงไปไสซุมื้อนี่นะ
ไปโรงเรียน
มึงนะเข้าโรงเรียนนะ
เอาแล้ว
ลงอีกเลย
สภาพ อันนี้ทรงผมนักเรียนนะ บ่
อาจารย์บอกให้ตา
ไปอาทิตย์ละเทื่อ
เนาะ
ว่านมันก็มือเอาเงินนำกู
เอาถ้วยนะก็ได้
เมื่อวานนี่บ่เฮ้ย
ว่าหนูมาจากใส่
นั่นน่ะถ้วยเล็กนะ
บ่แม่นกูเห็นมันมากับบักดินบ่แม่นบ่
วานนี
เออปรุงโลดเอามา
คืน่นี้
ใส่โลด
โอ้ย
กูเห็นมันมาอยู่กับบักดิน
จะอ่านมา
กูตายขึ้นเลย
บักดินก็เข้าโรงเรียนอีกบ่
เขา
มึงก็ของได้ปีนี้
อืม
มสอง
โอเค
จะมีบ่เนาะ
มาสองกันนะจู
จะมี
เออ
สำข้าวนี่
บักดินได้ของไหน
มสองคือกัน
แต่ตอนใหญ่แล้วมอสมันใหญ่เกิน
ถูโถโถโถ
ดำมึงซื้อบอกบอกแม่มึงซื้อรถไฟฟ้าให้
ครับ
เกิดไปผ่านนะ
เออ
มันแพง
แค่นี้หกปัญหาหนึ่ง
ไฟฟ้าก็มีเนาะ
อือ
ที่มือเดียวก็มุ่น
กูว่าบ่เปลืองน้ำมันอีกได้ดำ
อันไหน
แต่มันสิ่งบ่ได้
เปลืองแต่ไฟ
แม่น
จะเบิ่งแม่
อืม
เบิ่งแม่
เขาจะไปสิ่งให้หยัง เสเบิ่งอะ เส
เอาสำนีไป
เขาเป็นวัยรุ่นซิ่ง
โอ้ย
ไป
เด้
นี่
เขาเป็นวัยรุ่นนิยมซิ่ง ขนาดรถจักรเขายังแล่นมาตามเขา
พี่น้อยนั่นโทรบอกให้ไอ้วัดลงมาหาไอ้วัดนะ ค่าเข้าโรงเรียนเอื้อรัดค่าเข้าโรงเรียนก็เลยบ่ได้ลงมา
โอ้ ที่จริงบ่ทันข่าวปกตินะแต่ไปกับพันเฮียนได้
เอาแล้ว มันเป็นอาทิตย์พูน
ได้เฮียนคือกันเลย
เป็นอาทิตย์พุ่น
ไปกาแบบมันลองแต่มันบ่ได้เรียนได้สอนนะครับ
เขาบ่ทันเฮียนบ่ทันหยัง
อาทิตย์หน้าพู้นแล้ว
ได้สอนแล้ว
อาจารย์น่าจะเป็นที่สอนไว้
เออได้ไว้
อาจารย์นี่อาจารย์แพนสอนมาแล้ว
เตรียม เตรียมอ่า
อาจารย์แพงซีเหรอ
เมนูพี่น้อง
เออ
มีเห็ดหูหนูขาว
ใหญ่หรือน้อยสักข้อเลยสั่นเลย
ส่ำนั้นแหละเฮ้ยส่ำนั้นแหละ ส่ำนั้นแหละอีหมอ
ไปไป
บ่บ้านโนนชมพูอันที่ว่าเว้าเรื่องตายบัดนี้ รถชนซะบ่มึง ไปชนอยู่ไสเกาะ
อยู่แถวนนทบุรีน่ะนะคุ้มหลายๆนะแถวนั้นน่ะ
โนนสมบูรณ์บ่อนใดวะ
ตายคาที่ แล้วมึงปิดกล่องแล้วกูจะว่า
ผู้เฒ่าหรือน้อยตาย
โอเคพี่น้องเอ้ยรู้เรื่องแล้ว
เศร้ากลัว
อย่าไป
หลังจากที่เซ็นเซอร์ไป
โอ้ยแหกมันเบิดอยู่นะ
มีครอบครัวแล้วล่ะวะผู้นั้นน่ะ
มีมีลูกเอาเมียโนนสมบูรณ์คนโนน
เบิ้งเบิ้งที่ใส่
อย่าพาไป
ชมพู
อ
แหกแล้วเบิดก้อยืวะ
มอือ ๆ ๆ
ลุงทำเลผัดอยู่เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่แม่งเจ้าน่ะ
จักเด็
มันเมื่อยได้
หนักนะ
อ้าว
ตั้งกับบาปเนาะ
ฮ้วย
ภาคอยู่ว่าสั้น
เกิดแก่เจ็บตาย
บ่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 
บ่มีไผภาคซอย
สูเอ้ยเฮ็ดแนวใดแหละ
แล้วเบิ่งปาดนิ้
บ่
ชีวิตคนเราน่ะมันสั้นมึงเข้าใจบ่
วมันซื่อเด้มันสิพอเท่าใด
แม่นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอยากหยังละรีบกิน
จะ
อยากเฮ็ดหยังละรีบ
ไป
จะโทรมันยังไงไป
เฮ็ด
โตได้เดี๋ยวนี้นะ
อืม
มีนี่ก็ให้รีบใช้กลัวตายป่า
เอาไปโต
มีหนี้ก็รีบใช้ เดี๋ยวสิตายปะหนี้ บ่ไหวให้คนอื่นมาใช้ที่
ไป บ่ได้โทรหาเจ้านะ
แทนนะ ไม่ได้นะมึง
โทรแน่
บ่แล้วว่ากันแล้วว่าตายแล้วจังมาใส่
มือใดมือใด
มาสิ
โทรไลน์สาย
ไม่เอาอย่างนั้นนะ
อืม
เอาว่าโทรมันยังโทรมันยัง
ข้อยสิได้โทรหาเจ้า
มึงอย่าใหญ่เกินหลายตอนเฮ็ดนะ
จะไปจะไปหอดเนาะ
โอ้ยไปคันรถมากระหมุน
บ่บักดาวกับอีน่ามันสิมาอยู่นี่
มา
เขามาแล้วรอบหนึ่งบ่เห็นไผเขาเอามือ
เออกูเห็นอยู่ไกลมืออะ
เมื่อกินข้าว
ฮ้วยเขาหนีแล้วเฮ้ย
เมื่อกินข้าว
โอ๊ย ตอนแรกก็ว่าสิให้มันทันเที่ยงหั้นแหละ
น่ะ
ไปแล้วก็กู
อย่ามาลองของไง
โอ้ยเราบ่เป็นเขาดิ
นั่นนั่นนี่นี่
เออ
ซื้อของน่ะแป๊บเดียวดอกมันหัก
ต้นใหญ่ได้ดำเลย
จักไปช้านำหยังบ่จัก
เฮ็ดง่ายหลายมันมันมันเหนียวแล้วมันหยาบเด้ออันนี้นะ
โอเคพี่น้อง ผู้ใดมาก็ได้กิน ผู้ใดบ่ได้มาก็คือบ่ได้บอก เนาะ
อ่าฮะ
ฟ้ามันบ่ใหญ่โพด
บ่เอาไปแล้ว
บ่ได้มีแต่บ่ได้มีแต่เทื่อเดียวดอก
ว่านั่นน่ะ
ไอ้ไข่หัน
น่ะนะ
อั่นการที่เราได้กินนี่ก็ได้บ่ได้มีแต่เทื่อเดียวเทื่อนี้ดอก ก็มีเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
ข่อยโลด
เพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ผู้ใดก็ตามแต่บ่ต้องน้อยใจแทนเขาดอก อืม มันก็สิได้กินคือเก่านั่นแหละ มันบ่ไปไสดอก คันมันบ่ตายก่อนนะแต่ละคนนะ
เกลือเกลือ
ตาย
อันนี้คือเรื่องจริง
ตายไว้แล้วกับขากินข้าวแจกนะเฮ้ย
ใส่เกลือ เกลือ
ใส่บาตรไปให้
แมนโอ้ยขี่ห้ามตกลง
ไป
นี่บ่
ไอ้ไข่เอาขึ้น
บ่รู้
เพิ่นเพิ่นเจ้าหนักสิแหง
แม่นบ่
บ่ใช่
หั้นแหละพี่น้องขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ
มันบ่แม่นนะ
เอา
เตรียมกินแล้วบัดนี้
กระปุกเกลือเด้
ไป
อ่าจะตี
อ้าว